วันนี้พามาดูไฟฉายหลักร้อยนะครับ งบน้อยร้อยบาท ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ในระดับหนึ่ง ระยะ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตร ถือว่าได้ใช้เลยครับ กับไฟฉายงบ หนึ่งร้อยบาท เหมาะกับงานรปภ.ตรวจกระเป๋า หรือว่างานกู้ภัย เอาไว้ติดบ้านติดรถ เฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะครับ ก็โอเคนะครับ ซื้อมาใช้ได้ ได้ใช้แน่นอนครับ หนึ่งร้อยบาท นี่ครับ ที่ชาร์จก็จะเป็นมินิ ยู เอส บี นะครับ เป็นเหมือนกับที่ชาร์จ หัวชาร์จ Android รุ่นเก่าครับ แต่ข้อเสียก็คือ ถ่านที่แถมมากับมันนะครับ นี่ครับ ถ่านที่แถมมากับมันค่อนข้างจะห่วยแตกนะครับ ใช้ไม่ได้ไม่นานนะครับ ต้องหาซื้อถ่าน นี่ครับ อันนี้ผมใช้เป็นของ แอล จี นะครับ ถ่านก็อาจจะแพงกว่าไฟฉายด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเปลี่ยนถ่านก็โอเคครับ ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ใช้ยาวๆไปเลยครับ ซื้อถ่านมาเปลี่ยนครับ เป็นถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ลอง เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปกดสั่งซื้อกันที่ Lazada Shopee นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ครับ งบ หนึ่งร้อย บาทก็ใช้ได้นะครับ สว่าง พอสมควรระยะใกล้นะครับ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตรนะครับ หนึ่งร้อย บาทก็ใช้ได้ใช้ดีครับ แต่ความทนทานก็รอดูกันนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ไอตัวยางกันน้ำตัวนี้ก็หลุดไปละ โอเคครับ ตามงบประมาณเนาะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ถ้าอยากได้ ก็ลองไปสั่งซื้อกันเอานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ